ลุงหนวดสิซื้อ เป็นสายไฟ อ่า เนื่องจากเฮือนเพิ่นเนาะมาใส่นี่พี่น้อง ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อเป็นพี่น้องซีเบิร์ดสุขุสุคน จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางหนวดกะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาหาทาง อ่าน้องน้ำเพิ่นเนาะ มาอัปเดต เรื่อง เฮือนซานเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่น อยู่เฮือนบ่เนาะพี่น้องว่าไปสวนไร่สวนมันพี่น้องเว้ย เนาะหรือว่าในใดพี่น้องเว้ย คือจังว่า ครับอีกอย่างคือยินข่าว แต่บ่ฮู้ว่าความจริงหรือว่า ข่าวมัน อ่า บอกกันไปแบบใดเนาะพี่น้องคือว่า อ่าอย่างว่า พ่อกับแม่เพิ่นว่าซั่นเนาะวางมวยกันว่าเมื่อวานนี้วันเสาร์พี่น้องเว้ยอาจสิเบิ่งมวยหลายแล้วอาจสิ <laughs> เบิ่งมวยหลายแล้วอาจสิอันเครียดตามมวยบ่ได้ว่าเลยเนาะพี่น้องแต่ว่านี่ก็เป็นข่าวเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้ถามจากปากทั้งน้องน้ำเพิ่นพี่น้องเว้ยเนาะยินแต่ อ่า เอิ้นว่าจังไดแบบ ชาวบ้านเนาะเว้าให้ฟังพี่น้องเว้ย เนาะแต่ว่าเขาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น อ่าเว้า ให้กันแบบใดพี่น้องเว้ยเนาะแต่ว่าใช้ร้ายป้ายสีกันบ่หรือว่าความจริงบ่ตัวนี้ก็ยังได้ก็ ถามจากปากจากทั้งเพิ่นอีกเทื่อพี่น้องเว้ย เนาะ เพราะว่าต้องถามเพิ่นผู้เป็นลูกเนาะน้องน้ำเพิ่นเพิ่นอาจสิฮู้ดีเนาะแม่นหรือบ่แม่นนี่ก็ได้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็จะ ผู้เพิ่นอยู่ใกล้ชิดแหละพี่น้องเว้ยเนาะ ก็ มื้อนี้น้องหนวดเข้ามา อ่า ว่าซื้อสายไฟพี่น้องเว้ย สายไฟกับหลอดไฟเนาะ ต่อเข้าห้องน้ำให้ทางน้องน้ำเพิ่น เนาะแต่ว่าน้องหนวดยังบ่ได้ซื้อมาดอกเพราะว่า น้องหนวดยังกล้าบ่ถือได้ระหว่างสายมัน สายไฟ ระหว่างอัน หม่อง หม่องปลั๊กไฟที่เพิ่นเสียบกับมาหาห้องน้ำนี่มัน ต้องใส่สายสั้นสายยาวสำใดเนาะพี่น้องเนาะหนวดก็เลยสิเข้ามา เบิ่งก่อน ว่าว่าใส่ความยาวมันจักเม็ดพี่น้องเว้ย พอคำสิซื้อมาเลยจะมัน อ่าบ่ถึกเนาะเทื่อซื้อมาสั่นโพดหรือว่ายาวเกินไปเนาะพี่น้อง เพราะว่ามัน ห้องน้ำเพิ่นบ่มีไฟพี่น้องเว้ยเนาะ กะ แม่นอยู่ว่าไฟเพิ่นทันได้เข้าเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีเพิ่นมีไฟ ที่ว่าไฟฟ้าต่อมาจากเฮือน อ่าใกล้เคียงเพิ่นที่ว่าเพิ่นต่อน้ำซุมื้อนี่แหละเนาะพี่น้องก็ต้องก็ยังใช้ได้อยู่เนาะพี่น้อง ก็แต่ว่าเรื่องของน้ำในเพิ่นนั้นยังบ่มีดอดฟืนดอดไฟเข้าพี่น้องเนาะหนวดก็สิได้ซื้อให้เพิ่นแต่ว่าก็ มาเบิ่งก่อน ว่าระยะความสายความยาวของสายเนี่ยเนาะ ถ้าซื้อมาแล้วบ่ถือ <laughs> มันมันเสียอัน อ่าเวลาไปเปลี่ยนเนาะพี่น้อง มันก็ ชีไกลเติบเลยพี่น้องเลยเพราะมัน น่าจะอยู่ระหว่าง เศร้าเมตรผมจักหรือว่าสิบปลายเมตรเนาะ ยังบ่ฮู้ลุงหนวดก็บ่ฮู้ว่า ปลั๊กไฟเพิ่นอยู่หม่องใดพี่น้องเลยปลั๊กไฟที่ว่าเพิ่นต่อมาทั้ง อ่าจากเพื่อน พี่น้องเพิ่นเนี่ยเนาะหากลุงหนวดสิใช้ชื่อแบบเป็น เป็นปลั๊กเสียบบ่ซี่ดอกพี่น้องเนาะแบบว่าซื้อเป็นหลอดไฟแล้วก็ต่อเข้าสาย ต่อเข้าสายแล้วก็ อ่าใส่เป็นปลั๊กเอาพี่น้องเนาะปลั๊กเสียบเข้าปลั๊กกระดานเลยยามเพิ่นเข้าห้องน้ำข้างในจะง่ายเนาะพี่น้องเพื่อว่ายาม ยามค่ำคืนเนาะ เอาได้ก็เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมเนาะถามเบิ่งเรื่องราวเพิ่นเกี่ยวกับว่าพ่อแม่เพิ่นเนาะว่าอ่า ตามที่ทางเพิ่นอ่าชาวบ้านบอกเนาะว่าแม่นแม่นความจริงหรือบ่ความจริงเนาะเฮาก็บ่ฮู้บ่รู้ไปเองพี่น้องเนาะต้องถามจากปากผู้เป็นลูกเพิ่นเนาะ เปิดภาพมา อ่าสองสาวเพิ่นพี่น้อง พากันมานั่ง
กินส้ม
กินเมี่ยง
นั่ง กินส้ม
โดย
ส้มหยังอันนี้นะ
หมูแป้ง
ทำมักแตง
ส้ม ส้มหมกแตง
โดย สบายดีเด้อ
<laughs> เด้อสบายดีเด้ออืม บ่ได้ไปทางใดเนาะมื้อนี้
โดย
อืมแซ่บบ่
เผ็ดเผ็ด
เพชรไผตำเนี่ย เจ้าของตำเองกินเอง
เผ็ดเอง
อ
กินเองเผ็ดืเองน้ำตากินไหล
ม <laughs> ว้าตัวตำแตงเพชร
แป้งให้
แตงให้แตงให้แตงลายนั่นเนาะ
ด้วย
คำว่าแตงอันนั้นมันเอิ้นแตงกวามันต่างหากเนาะ แตงให้ย่ำนี่ก็มีเนาะ
โดย
จะเก้าแตงให้เดือนเก้าเดือนสิบพุ่นหรอวะ
แตงเอามาแต่บ้านเขาเขาเจ้าอยู่แถวภูได้
อืมแถวบ้านเขาเจ้ามีตลอดบ่
เขาผู้อยู่แถวผู้พุ่นแหละ
แม่น
อืม
แถวนี้บ่มีดอกเพราะว่าปลูกมันบ่ค่อยเป็นเด้
โอ
ดินบ่งามเขาเจ้าดินเขาเจ้าอยู่ภูปลูกก็งาม
้ บ่เจ้าปลูกอยู่บ่
ปลูกมันบ่เป็นเป็นแต่มันบ่เป็นหมากมันบ่
เครืองามนี่บ่ปลูกงามแต่เครือดิ
โดย
ว่ายังกะมีก็มีแต่หมากสองหมากเนาะคือเขาเด้
<laughs> ปลูกเครือนี่แบบรุ่นแบบย่างกับ
แม่นคือดิปลูกเงินคือดิคือสิเป็นหมากหลาย
บวยนดิน อืม
บัดนั้นเพิ่นมา
แต่เพชรเคยปลูกอยู่ป่ะ
ปลูกแต่คันขนาด
บ่บ่ได้เคยปลูก อืม
ปลูกแต่มักแตง
ปลูกหมกแตง
ปลูกอยู่แต่บ่แม่นมักแตงให้ปลูก
อ๋อแตงกวานี่บ่
โดย
อืม
โอ้ชีวิตเราเจ๊คือ เอาเจมาเป็นตัดมาเป็นนะ
ขาดเอาแล้วแต่ ละโยโย่จะจ่ายสึกใหม่มาแต่ละเต็
อืม
เฮ็ดเด้
นี่เป็นสาวเพ็ญเนาะพี่น้องสาวเพ็ญคนงาม ประจำหมู่บ้านบ่ ฮะ
มันงามเลย
สามหนุ่มสามสาวเพิ่นเนาะแต่ว่ายังสาวหนึ่งอยู่ในยังอยู่พุ่นเนาะสาวน้ำเนาะยังทันมาพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวน้ำเพิ่น คนดูคนบันมักไปแต่เสียหยาให้ <laughs> สาวเฮงอันสาวเพ็ญเนี่ยบ่ได้ไปวะบ่ได้เสียหยาให้บ่จ้านะ
น้องบ่สบายแต่เมื่อวาน
อืม
เป็นไข้แต่เมื่อวานนี่
เป็นไข้
โดย
อืม
นอนอยู่เมื่อกี้นี่แต่น้อยเอิ้นมากินส้มได้มากิน
อืมเจ้าก็ปลูกมันกันบ่
ปู
ปลูกอยู่ไสนะ สวนเจ้านะ
พัก
ภาคไปพุ่นบ่
โดย
อืม ปลูกหลายบ่
บ่หลายปานใด เพราะว่าบ่ค่อยมีดินเด้ดินน้อยเดียว
ปลูก อืม ช่วงนี้เสียหญ้าแล้วช่วงนี้เนาะ
โดย
เสียหญ้าแล้ว
น้องบ่ได้ไปเพราะว่าน้องบ่สบายแต่เมื่อวานนี้
อืม ช่วงนี้หญ้าให้หญ้าสวนเด้อพี่น้องในช่วงนี้แต่ละคนก็จับ
โดย
อ่าจอบไฟจกมันเสมอ <laughs> อากาศ ฝน ตก มือตกมือบ่เนาะทั้งวันมื้อนี้เมื่อวานนี่บ่แห้งปานใดวานนี่เนาะ แต่ว่าก็พอดี ย่างยากนะพอดีแบบย่างขี้ดินเหนียวย่างติดเกิบไปก็บ่อยากได้ <laughs> เหนียวพี่น้องเอ้ยขี้ดินนั่นแถบนี่นะบ่คือขี้ดินแถวบ้านลุงหนวดได้บ้านหนวดเป็นดินทราย <laughs> มันบ่ค่อยเหนียวอะนะ
ปีนั้นเหนียว
แม่นอันนี้ดินเหนียวพี่น้องเอ้ย
ไปช่วยมันต้นแห้งกระเต็ก
คันฝนตกเลยโอ้ย
บ่
หมดเลยตีนเริ่มจนใจบ่ได้
เหนียวแฮง
อืม
เขาเจ้าอันนั้นเด้เขาเจ้าพอดยุกลองเด้มันก็เหนียวตีน
โอ้ดินมันทันได้เจ็บเนาะ
แน่
อีกอย่างมันฝนตกเลยเปียกเหนียวเบิด
ย่างนี่แบบ นักเกิบเลยดิ
เนียนใส่บ่ได้เลยเกิบ
เต็มตีน ใส่บ่ได้
อีกอย่างเขาเสียยากมันก็ปงไวเพราะว่ามันเป็นยามฝนเด้ ตัวเฮาเสียจนมันตายมันก็ลุกขึ้นมาอีก
อืม ใครอยู่บนมีหุ่นไม้บ่หุ่นต้นไม้อันต่ำๆนะมีบ่ บ่ค่อยมีเนาะ ถ้าว่ายกล่องบ่ค่อยมีเนาะเนื่องจากว่าที่ว่าบางคนที่ว่าเพิ่นบ่ได้ยกล่องแบบว่าทางทางแล้วก็ อ่าขุดเอาน่ะอยากอยากมีเนาะ
โดย
หกแล้วแบบซะ เอาได้เดี๋ยวลุงหนวดที่เข้าไปหาทั้งน้องน้ำเพิ่นเด้อ
โดย
เนาะโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย อ่าเนาะบาดนี้ เบิ่ง โอ้ เดี๋ยวพี่น้องเนาะเบิ่งว่า ระยะของ หม่องปลั๊กไฟ แล้วหม่องตัวเฮือนกับมันห้องน้ำลงมานี่พี่น้อง เนี่ย ความกว้างมันมันความไกลน่ะ แต่ยังบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่พี่น้องเนาะเดี๋ยวถ่ายลงน้ำมันมาก่อนเนาะ ว่า มันนั่นแสดงใช้ตรงน้ำพาขึ้นไปบนกระดานนะพี่น้อง กระดานไฟอันมองปลั๊กไฟเลยพี่น้องว่าอยู่จุดใด เดี๋ยวเพิ่นสิมาไว้หมองใดเนาะพี่น้อง แต่สิมาแบบนี้พี่น้อง มาต่อมาใส่เขาเอาน้ำให้เพิ่นเนาะ แต่ของเพิ่นแปลงใดน้องน้ำก็ได้ อยู่เฮือนอยู่บ่นี่ น้องหลอดก็ซื้อหลอดไฟแบบนี้แหละพี่น้องประมาณนี้แหละ เนาะ ไม้เพิ่นนี่ ก็แบบนี้แหละ มันแล้วก็ใส่ อ่าเป็น ปลั๊กเนาะ ใส่เป็นปลั๊กเสียบเอาพี่น้องเว้ย ตอบเพิ่น น้องเว้ย ของครัวเพิ่นเนาะตากแดดเนาะพี่น้อง เพราะว่า เฮ็ดกินเฮ็ดยากะสิลำบากแหน่จักหน่อยเนาะยามหน้าฝน ต้อง โอ้น้องน้ำอยู่พี่บ่เฮ็ดหยังนี่ โอ้ อือ โอ้ พี่น้องเอ้ย อืม ยังขุดยังอยู่นี่นี่ ฮะ
เสียยาก
เสียหญ้า อือฮึ โอ้ สิปลูกยังนี่นะ
ดี
โดยสบายดี
เขา
ฮะ
ปลูกข้าว
โอ้ยปลูกข้าวบ่นี่นะ
โน
อืม โอ้ มันจะปลูกข้าว ใส่นี่เนาะบ้านนี้ อืม บ่ฮ้อนแดดบ่นี่นะ
มันคือกัน
ฮ้อนบ่ นึกว่าบ่ฮ้อนนะ ขนาดหนวดย่างมาสำเร็จก็ยัง เพื่ออะไรค่าย่อยเลย
โดย
น้องเว้ย อันนี้ทางนั้นเป็นสวนมันของ ของไผนะ
เพื่อนมันลูกป่าค่ะ
ของป้าบ่
โดย
โอ้ อันนั้นตอนนั้นบ่ของเจ้านะจะพูดบ่
แม่
อืม โอ้ต้นกงต้นกล้วยเนาะ ปลูกพี่น้องเลยปลูกใช่ อ๋อ ฟืด ฮะ อืม
ดินเขาดินเพิ่นเด้
อันนี้ดินดินของแม่สาวเฮงบ่อยนะ
แม่
อ
เพิ่นให้ปลูกืเขาค่อยไกลไกลเฮือนเด้
ม
สบายเบิ่งแบ่เบิ่งซัง
โอ้
เฮือนติดนะ
โอ้ ดินเราเป็นเบิดบ่หนองนะ
หึ
หนองนี่ก็แม่นบ่นะ
ตัวนั้นน้องเพิ่นตัวนี้น้องใช้
เออ ไป เวลาคาคาห้วยแม่นดินของดินสาวเฮงเบิดเนาะ
โน
อืม โอ้ กว้างเลยเนาะเห็นแล้วก็
อืม
อ่าตัวพี่น้องคุ้มหน้าคุ้มตาเพิ่นสิ พอมันแดดพี่น้องไงเนาะ ไปไปไปเข้าห่มไปจ้ะ พี่น้องเลย อืม
มันร้อน
ฮ้อนเนาะ อืม เกี่ยวหายไปซ้ายวะ เห็น
มากับไผลุง
ฮะ
มากับไผ
มากับมันนั้นว่าบุญบ้านป่า
โดย
พอเสียง อืม อ่าเพิ่นไปเพิ่นไปสิผู้เศร้า อ่าตัวหมากเนี้ยนะ
มันยังเป็น
ฮะ
โอ้โห อยากไป
อืม หมาเงี้ยว
อืม
เอิ้นกันบ่หมาเงี้ยวกันบ่
มันแม่
ฮะ
อยู่บ้านคอยเอิญ อยากไป
อันนี้นะ
อยากไป
ยะกะเป อ่า
ต่างกัน
ต่างกันเนาะ
เลย
น้องหวานด้วยสม
ส้ม
อืม
เลือกคือก็
เอาเอาเอา หนวดกับ สมปากก็มีดอก <laughs> กินแล้วมันสมเลยเนาะ
อืม โดย
เออ อันห้องน้ำนี่ยังไม่มีไฟต่อเขาเลยเนาะ
โดยยัง
อืมอุ้ยอันพาลุงหนวดขึ้นไปเบิ่งกระดานเจ้าเนี่ยมองปลั๊กกับไฟเจ้านะ ว่าเจ้า
อยู่เฮือน
โดย ว่าอยู่หมองใดเดี๋ยว เออ
มึงเบิ่ง
หืม เอ้าอยู่ทางเงื่อนนี่ลุม
อะไรตัวไม่บอกโอ้อยู่เฮือน
นั่นไปไปขึ้นเบิ่งว่า ว่ามันอยู่ช่วงใดเดี๋ยว ลุงหนวดจะซื้อสายมาให้นะ
โอ้อยู่ได้เลย
ลุงหนวดจะกล้าเบิ่งว่า
กระดานตัวสีขาว
ใช้อยู่หมองใดไปขึ้นเบิ่ง เดี๋ยวเงินหกเลยเนาะ
โอ้กูโด
เพราะลุงหนวดจะซื้อสายไฟมาให้กับหลอดไฟนะ อ่าซื้อเขาต่อเข้าห้องน้ำให้ บ่อยากรู้ว่ามันมันอยู่จุดใด และสิได้กะสายซื้อสีว่าสายมาถือ อ่ะขออนุญาตขึ้นเดือนขึ้นชาร์จน้องน้ำเพิ่นเนาะเนาะ อืม อืมพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยว
เบิ่งคอย
ห้องครัวบ่เนี่ย
บ่ คอยคอยลองเข้าขึ้นอีกคอยจนเมื่อย
อืม สิได้เนาะมุ้ยห้องครัวพี่น้องเอ้ย ก็ นั่นแหละจักหน่อยพอยามฟ้ายามฝน เราเฮ็ดอยู่ตะชมตารางกะ ฝนตกค่ำมันลำบากเนาะก็มันจำเป็น <laughs> ได้เอาขึ้นมาเนาะเฮ็ดพี่น้องเลย แท้น่ะปลั๊กไฟที่เจ้าต่อมาจากเฮือนอันนี้บ่
โดย
อ๋อ อ๋อ เออ ประมาณ สิประมาณจักเมตรเนาะ ประมาณสิบสี่ สิบ สิบสี่สิบห้าเมตร ทำสิฮอด เนาะ บ่เกิน สิบเอ็ดสิบสองเมตรเนาะ หรือว่าสิบห้าเมตรนะเต็มที่พี่น้องเว้ยเนาะอืมทั้งหมดได้บัดนี้พี่น้องเว้ยเพราะว่าลุงหนวดได้ซื้อนั่น ซื้อรถไฟมาให้เจ้าเด้
โดย
รถไฟต่อเข้าห้องน้ำนะ
โดย
แต่ว่าลุงหนวดบ่ยังบ่ฮู้ว่าระยะมัน ทำไหนลุงหนวดก็เลยขึ้นมาเบิ่ง เนาะเพราะว่าบ่ฮู้ว่าปลั๊กเจ้ามันสิฮอดสายส่วนใดเด้
โดย
ระหว่างจากสายที่ ความยาวดึงไปห้องน้ำนี่ เนาะ
แม่
ก็ อืม ยังไฟไปใช้บัตร ขาหู้แล้วพี่น้องเลยประมาณสิบปลายเมตรเนาะ น้องเลยฮ้อนแทบขึ้นมาทางเฮือนก็ได้
แม่นฮ้อนลงอยู่ตารางมันมันฮ้อน
ฮ้อนนี่ดิ
อ้าว เกือบลูกคือต่างสีเด้
<laughs> เกือบคนละเบอร์ได้นี่นะ
แม่น เรื่องสีขาว
มาบ่มาพี่ มันฮ้อนอยู่นะก็ได้ นี่โฮมไหมนี่ อืม คนละเบอร์เลย
แม่น
อันหนึ่งนั่น เป็นเบอร์นั่นเบอร์สิบอันหนึ่งเป็นเบอร์สิบครึ่ง ลง จอด อ่า ใกล้กันกับของเจ้า จังแม่นไผลงไผบ่ฮู้ไผออกไผออกก่อนออกหลังบ่ได้สังเกตเพราะเป็น
โดย
เป็นงานอันงานเฮือนดีคนตายเนี่ยเข้าไปอันไปอันหยัง
บ้านยัง
ไปอยู่ในบ้านบ้านลุงหนวดเองเนี่ย
โดย
แล้วเข้าไปกินทานเด้ถอดเกิบไว้กลับออกมาแล้วก็บ่ได้สังเกต
โดย อืม
สังเกตแต่ว่ามันคือนักคือเบาแท้ว่ะ <laughs> ข้างหนึ่งสินักข้างหนึ่งสิเบา บ่ซ้ำกัน
แม่น
อืม
อืม
ให้ เดี๋ยวจับกล้องหาลุงหนวดด้วย
โดย
อ๋อ เนี่ยพี่น้องไงลุงหนวดชื่อ เป็นสายไฟ อ่า เนื่องจากเพื่อนเพื่อนเนาะมาใส่นี่พี่น้อง กับหลอดไฟเนี่ยหลอดไฟก็แบบนี้แหละแบบมันต้นอยู่แหละพี่น้องเลย อืม โอ้ ก็ใส่นี้ เนาะ
โดย
น้องนำ เพื่อว่า หากตอนตอนนี้นะเวลาเวลาเข่าคืนนี่ ยังอันงมมาอยู่ใส่
อืม
ใส่โคมเลยเนาะ
โดยใส่โคม
อืม มีแนวตักเนาะทุกคนเลย อืม ยันอันนั้นยันเวลาเข้าห้องน้ำค่ำคืนยันว่าบางเทื่อ ฝนตกผ้าลงเนาะบางเทื่อพื้นไฟบางเทื่อมันก็บ่ อ่าบ่ท่วงบ่ทันเนาะบางเทื่อก็หลายคนใช้ <laughs> ยันเข้าบ่ทันแดด จะซื้อมาให้เลย แต่ว่ากลับมาอีกรอบก่อนเด้อ
โดย
เพราะว่ารอบนี้ลุงหนวดยังบ่ได้ซื้อมา
โดย
ว่าสิบ่ซื้อย้อนหยัง ยันกะบ่ถือ
แม่
<laughs> กะบ่ถือว่ามันสิ สั้นสิยาวส่ำใดเนาะแต่เฮาก็ฮู้แล้วบัดนี้ อยู่ได้เอาฟง มานี่ ประมาณสิบ สิบเมตรสิบปลายเมตรนี่แหละเนาะ ฮู้ได้แหละระยะมันพี่น้อง อืมมื้อนี้ ก็มีแต่เนาะไป อัน ทางอิหยังทางไม้พุ่มเนาะ
โดย
เอ้ยทางพุ่มไม้ <laughs> พอปีนทองเลยพี่น้องเอ้ยทางน้ำหน้าเพิ่นกับทางพุ่มไม้เพื่อที่จะซักข้าวซักน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วแล้วสักมีแต่เสียหญ้า
เอาจะซักแล้วหรือบ่นะ
โดยแล้วแล้วเลย
อืมมีแต่อันซับนั่นสิเด้อันผมไม่ออกซิ
โดย
อืม ซักเมื่อไหร่วะไวแต่วะ
ไหว
ไวแล้ว เจ้าเจ้าซักเองนี่นะ
แล้ว โดยอีแม่นะอีพ่อนะ
อืม
เออตื่นแต่ ห้าโมงห้าโมงตื่นซัก แล้วประมาณเจ็ดแปดโมงแล้ว
อืม
สองสามคนนี่
ฮะ ลุงหนวดถือกล้องมาอันนี้
ไป
โอ้ซัก เหลือไว้เนาะทั้งพุ่นบริษักบ่
โดย บ่
พุ่นไม่ได้ปลูกมันอย่างเดียว
โดย
อืม มาซักแต่อยู่นี่เนาะ
โดย
มีน้ำยามหูดจังใกล้เฮือนเนาะบ่ยังใกล้กินเบิดบ่มีน้ำมันเป็นเป็นหมากนี่
แม่น บ่ฮู้เบิ่งแลอยู่ติด
เอ้าลุงหนวดมีแนวสิถามเรื่องหนึง
อืม
เรื่องที่ว่าเมื่อวานนี่ ที่ว่าเพิ่นว่าอัน ว่าพ่อกับแม่เจ้าอัน อันนั้นกันวางมวยกันแม่นบ่
บ่เห็นพ่ออีพ่ออีแม่ผิด
บ่ได้เป็นเพิ่นบ่ได้นั่นกันติ
โดยลุงฮู้นำไผ
ฮะ
ลุงฮู้นำไผ
กะ คนในบ้านเจ้านี่แหละบ่ให้ฟัง
ข้อยข้อยก็อยู่อยู่เรือน เดียวกันก็บ่ฮู้เขาก็อยู่เลยอยู่นำกันจั่งฮู้
เออเนาะ
สร้างเรื่องเป็นเด้
อื
เนาะ
ม เนาะพี่น้องเว้ย อันนี้แล้วเนาะเพิ่นว่าคนเฮาสิสิเว้าหยังสิหยังก็
แม่น
ต้องต้องฟัง
ต้อง
จากปาก
ต้องไปเบิ่งแม่น
เนาะ คนที่อยู่นำคนอยู่ใกล้ชิดเนาะพี่น้อง อย่าพาหลงเชื่ออ่าคำที่คนเว้าง่ายๆเนาะ
แม่น โดย
บิดเบือนต่ออัน <laughs> ความจริง
เว้าหยังก็เบิ่งเบิ่งความจริงแหน่จั่งเว้า
อืม
บ่ฮู้อยากเว้าทั่วทีป
อืมอย่าคนที่เพิ่นบ่หวังดีต่อน้องน้ำเนาะ
แม่น
อืม อืมเนาะก็ถือว่า บ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องแค่ว่า คนที่เพิ่นบ่หวังดีกับน้องน้ำอิจฉาบังเบียดเนาะว่าอย่างหนึ่งก็ได้แปลว่าอิจฉาเพิ่นน้องน้ำแล้วก็จะ
แม่น
เว้าไปแนวที่บ่ดีเนาะ
โดย
อืมอืมอืม อ่าเนาะก็ลุงหนวดก็ได้ฮู้ความจริงแล้วบัดนี้เนาะถือว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นเพิ่นก็ยังฮักแพงกันคือเก่าเนาะ
โดย
อืมอืม อ่าใช่เนาะถ้าถ้าก็มาสั้นคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็จะได้ลำลาเนาะให้ทั้ง
โดย
หิวน้ำบ่นะหากินน้ำเป๊ปซี่เห็นอยู่นี่ ซื้อน้ำเป๊ปซี่มา
อืม
ไปปะกินน้ำปะ
ไป ไป
อืมไปกินน้ำเป๊ปซี่นะ
เอาจอกก่อน
ฮะ
เอาจอกก่อน
เอาจอกวะไปขึ้นมาไป
โดย ไผแน่อยู่นั่น
ลาหน่อยวะ
เออ
อืม ทางจอก ลุงจอกกินน้ำพี่น้องพอดีลุงหนวดซื้อน้ำเป๊ปซี่มา เมื่อกี้เนี่ยเห็น ญาติเพิ่นเมื่อยให้อันทางหน้าน้อยไปซื้อเมื่อกี้นี่ มันฮ้อน น้ำเป๊ปซี่เย็นๆเนาะ
อืม
<laughs> เนาะก็มีแต่ลุงหนวดก็จะได้ สำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็จะได้ขอล่ำลาเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ พ่อก็ได้คลิปหน้าให้ทั้ง น้องน้ำเพิ่นเนาะล่ำลาเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี
โดย
ตอนล่างจอกเลย
สบายดี
โดยโดย เอาเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ลุงหนวดก็ได้มา อัปเดตทั้ง ครอบครัวของน้ำเนาะให้ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันอีกเทื่อเนาะกลับมา อ่าคำมาถาม ข่าวข่าว เนาะตามที่ว่าทั้งชาวบ้านเพิ่นเว้าเนาะว่า พ่อกับแม่เพิ่นน่ะทะเลาะกันตีกันว่าซั่นนะเนาะจนว่าขุมตาเน่าเพิ่นเนาะพอเขามาถามความจริงแล้วมันบ่แม่นคือเพิ่นเว้าพี่น้องเว้ยเนาะ บ่มีหยังน้องน้ำว่าน้องน้ำยังเพิ่นก็ว่าบ่ได้ฮู้หยังเลยเนาะน้องน้ำอยู่นี่น้องน้ำยังบ่ฮู้เพิ่นว่าเนาะแสดงว่าเพิ่นปล่อยข่าว อ่า ข่าวเท็จเนาะ ที่ว่าบ่เป็นความจริงบิดเบือนต่อความจริงพี่น้องเว้ยเนาะแต่ก็เรื่องนอกก็จะมาเนี่ยแหละพี่น้องคือเว้าถามตั้งแต่ต้นคลิปเนาะที่ว่าตำรวจมาเบิ่งระยะของ ความ ใกล้ไกลของ ระวังนี่แหละสันอ่าที่ซื้อสายไฟหลอดไฟของน้ำเนาะแต่ว่าหน่วยซื้อเป็นปลั๊กเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อเป็นเป็นปลั๊กเสียบเอาเนาะพี่น้องบ่ได้ใช้เป็นเป็นนั่นน่ะหรอก เนาะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจังว่ากันอีกเรื่องนึงเนาะเพิ่น ขอบคุณกับไฟแล้วก่อนมีหลบมีกระดงกระดานกันเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นยังขอเสียบอยู่น้ำคน น้ำพี่น้องเพิ่นอยู่เนาะนะสำหรับคลิปนี้น้องหน่อยก็มีแต่สำหรับลาเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามนะครับชมเป็นกำลังใจให้กับทางหนวด ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายร่ำรวยมุ่งทองเฮงๆปังๆเบิดสุขุสุขคนเนาะจากพี่นี่ไปดี